สวัสดีครับ จะทำอะไรครับ จะบินจิ
ฮะ
บินเหรอ
บิน
บิน เอายกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นมา อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ทู
ฮะ
ทู
ชู จับดีๆ นี่คือใบพัดเครื่องบิน ต่อแล้วครับ ต่อแล้วครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรครับ
ตัววิน
อะไรนะครับ
บิน
จะทำอะไรครับ <laughs>
แก้ว
จบแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย